สวัสดีแฟนเพจแฟนช่องดูบอลกับแนทนะครับ ขออภัยที่ผมต้องอัดคลิปสั้นๆมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมอยู่ในช่วงของการบรรยายเกมฟุตบอลโลกนะครับ ระหว่างเม็กซิโกเจอกับโปแลนด์แล้วก็ระหว่างนั้นก็มีข่าวคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศยกเลิกสัญญาเรียบร้อยนะครับ นี่คือ breaking news ครับ ข่าวใหญ่ประจำคืนนี้ ซึ่งจริงๆ แฟนบอลทั่วไปก็คาดว่าเอ๊ะมันน่าจะเกิดขึ้นในช่วงที่ ฟุตบอลโลกไม่มีเตะ หรือว่าฟุตบอลโลกอาจจะอยู่ในช่วงพักเบรก หรือว่าจบบอลโลกแล้วหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้าย ทีมปีศาจแดงก็ตัดสินใจที่จะ ทำเรื่องนี้ให้จบโดยเร็วที่สุดนะครับ ก็ณตอนนี้ครับยืนยันได้ว่าคริสเตียโนโรนัลโดไม่ใช่นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับ ซึ่งโรนัลโดเองก็ได้มีการ เปิดเผยครับในส่วนของ ความรู้สึกนะครับผ่านแถลงการว่า ตัวเขาเนี่ยได้พูดคุยกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับแล้วทั้ง โรนัลโดแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ตกลงใจที่จะแยกทางกันไปนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยรักแฟนบอลนะครับแล้วก็ รู้สึกดีกับแฟนบอลมาโดยตลอด แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเขาก็อยากที่จะหาความท้าทายใหม่ๆนะครับแล้วก็ขออวยพรให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเจอกับความสำเร็จในอนาคตนะครับนี่คือแถลงการณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับณตอนนี้ก็ถือว่าเอาละนะครับความสัมพันธ์ของโรนัลโดกับยูไนเต็ดประมาณ 18 เดือนในรอบที่2เนี่ยก็ ถึงจุดที่สิ้นสุดแล้วนะครับก็ ถึงเวลา move on ครับถึงเวลามองไปที่ กองหน้าตัวใหม่นะครับที่ทีมจะต้องหาให้เจอนะครับในช่วงเดือนมกราคม ก็แน่นอนว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นโคดี้กักโปแล้วที่จะดึงตัวเข้ามานะครับหรือแม้แต่ ต่อจากนี้ครับจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับโรนัลโดที่จะมีสื่ออย่าง The Athletic Telegraph นะครับหรือ BBC เองที่จะนำเสนออย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับก็ต้องมารอติดตามกันไปนะครับก็ ความรู้สึกของผมเองนะครับเรื่องราวมันก็ผ่านไปเร็วมากนะครับ1สัปดาห์ที่แล้วนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเพียร์สมอร์แกน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คาดอยู่แล้วนะครับว่ามันจะต้องจบแบบนี้คำว่าจบแบบนี้ก็คือจบโดยการที่ ยกเลิกสัญญากันไปนะครับหรือว่าแยกทางกันไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลคาดหวังกันไว้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ แฟนบอลอาจจะ ไม่คิดก็คือมันเร็ว <laughs> มันเร็วครับนะครับมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับแต่ก็เอาละนะครับเรื่องนี้ก็แบ่งเป็น หลายความคิดครับสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ อาจจะเป็นบางส่วนที่รู้สึกดีกับโรนัลโดอยู่บางส่วนรู้สึกไม่ดีแล้วนะครับ หรือแม้แต่แฟนคลับหรือว่าคนที่ชื่นชอบโรนัลโดนะครับก็จะตามเอาใจช่วยคริสเตียโนโรนัลโดไป ใน สโมสรต่อไปที่เขาจะไปค้าแข้งด้วยนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ ทราบแน่ชัดนะครับว่าเขาจะไปไหนแน่นอนว่าเขาจะโฟกัสกับการเล่นให้กับโปรตุเกสต่อแล้วก็ร่วมกับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละครับอย่าง ดิโอโก ดาโลนะครับหรือว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็เป็นหนทางของคริสเตียโนต่อไปที่จะไปล่าแชมป์โลกกับโปรตุเกสซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าส่วนยูไนเต็ดนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเอาละอย่างน้อยนะครับเอริก เทนฮากกับปัญหาที่เขามีต่อคริสเตียโนโรนัลโดก็แน่นอนว่ามันจะจบสิ้นลง นะครับซึ่งตรงนี้ก็เอาละนะครับมองไปที่ การสร้างทีมใหม่ครับแล้วก็รอดูว่าในช่วงหลังจากจบฟุตบอลโลกแล้วเนี่ย ความสามัคคีความเป็นหนึ่งนะครับหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในทีมแล้วจริงๆเนี่ย นะครับบรรยากาศต่างๆนั้น จะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องรอติดตามกันอย่างไรก็ตามนะครับ เอริก เทนฮากเองก็ได้ผ่านเรื่องที่ใช้คำว่ามันก็ เป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขาที่จะก้าวผ่านไปได้ นะครับกับการที่เขาจะต้องใช้คำว่าบริหารทีมโดยที่เคยมีคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ตอนนี้เนี่ยเอาละนะครับไม่มีโรนัลโดแล้ว มันก็อาจจะเป็นทีมที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับก็อยู่ที่เทนฮากแหละครับว่าจะบริหารทีมจัดการทีมอย่างไรต่อไปนะครับเป้าหมายของยูไนเต็ดก็ยังคงเป็น top 4นะครับเป็นอย่างต่ำเหมือนเดิมนะครับก็มารอตามกันครับตลาดซื้อขายเดือนมกราคมน่าจะเข้มข้นนะครับจากการที่คริสเตียโนโรนัลโดไม่อยู่ในทีมแล้วนะครับและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการศูนย์หน้าตัวใหม่เข้ามาเสริมทีมนะฮะ ท้ายที่สุดนะครับแฟนเพจช่องคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ breaking news ผมอาจจะมาแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้ครับเพราะว่าผมอยู่ที่คลื่นวิทยุนะครับไม่ได้มีเวลาในการเซตฉากต่างๆแต่ก็มาพูดคุยความรู้สึกกันนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดไม่ใช่นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วนะครับคอมเมนต์มาได้ครับสำหรับความเห็นต่างๆครับจะรออ่านนะครับสวัสดีครับ